To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขออนุญาตยื่นไมค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มา
ก็วันนี้นะคะขอบคุณแบบทุกๆคนัเลยที่มาแสดงความยินดีเรื่องบ้านด้วยแล้วก็มาวันเกิดนะคะ
ก็ขอให้น้องเจนนี่มีความสุขมากๆนะคร บ
หนูแบบหนูดีใจที่ตายแล้วทำไมจะชอบซึ้งตลอด
เออ
หนูดีใจที่วันนี้แบบไม่ว่าหนูจะผ่านดราม่าอะไรหรือว่าแบบมีข่าวดีหรือไม่ดีขนาดไหน แต่ว่าวันนี้ทุกคนก็คือ ยังมาให้กำลังใจแล้วก็มาหาน้องสาวคนนี้นะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่าบางที อาจจะมีสิ่งไหนที่ผ่านมาที่เราเคยผิดพลาดหรือว่าเราแบบ ไม่น่ารักหรือว่าเราบางทีมองข้ามพี่ๆตรงไหนไปต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูยังเป็นน้องเป็นพี่แล้วก็เป็นเพื่อน เป็นทุกๆอย่างให้กับทุกคนเสมอสามารถทักมาหาหนูในฐานะน้องสาวคนเดิมได้เสมอนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณป๋าเอกชัยด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ของหนูที่อุ้ย เหมือนเป็นพ่อไปแล้วค่อนข้างที่มาทุกปีเลย เป็นทุกอย่างให้หนูแล้วกัน
เอ็นดูเนาะ
ก็จริงๆ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาวันนี้
ถือแก้ว
เราต่างเห็นตรงกันว่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ มีความเก่งอันดับแรกแล้วก็ความอดทน
ต้องเป็นไอ้ถือ
จริงๆสถานะการเลื่อนขึ้นมาแต่ละครั้งแต่ละเดือนแต่ละปี มันบ่งบอกตัวตนและบ่งบอกความเป็นคนฉลาด ในการใช้ชีวิต ทุกก้าวย่างของพวกเขา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นวันนี้ เขาไม่ได้อยู่ที่เลขหนึ่งแล้ว แต่ป๋าเชื่อว่าเลขที่สูงสุดของลูก มีในทุกๆวันตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปลูก
เก่งมาก เก่งที่สุด เลิศที่สุด เจนนี่เก่งมาก
ก็
แล้วก็ขอบคุณที่แบบ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่ามากันวันนี้แบบอบอุ่นมากๆนะครับทุกคนเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดเลยนะ
ดีใจเนาะที่น้องชวนเรามาเป็นเกียรติมากที่ได้มากิน น้ำเปล่าที่บ้านน้องเจนนี่
ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ว่าทุกคนในที่นี้นะครับ คือ คนที่มีส่วน ช่วยในการ support เจนนี่และครอบครัวนะครับ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งทุกคนเลยครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to
ขอบคุณค่ะ ยูจินมีอะไรจะพูดไหมคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็สนุกให้เต็มที่นะคะพี่ๆ แล้วก็ใครที่เจนนี่อาจจะไม่ได้เชิญหรือว่าเห็นคลิปต่างๆของพวกเราบางทีอาจจะตกหล่นไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าจริงๆ ถ้าเคยเจอกันหรือว่าเคยร่วมงานเคยทักทายกันจริงๆมาได้ทุกคน แล้วก็หวังว่าปีหน้ามันจะยิ่งอบอุ่นขึ้นไป แล้วก็หวังว่าคนที่อยู่ในปีนี้ก็จะได้เจอกันอีกทีในปีหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ดิวขอบคุณพี่เฟิร์นขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณเพื่อนบูมขอบคุณพี่อเล็กนะคะขอบคุณพี่นูพี่เกมขอบคุณพี่ตีพี่กิฟต์นะคะน่ารักมากจ้างงานน้องตั้งแต่น้องแบบเพิ่งดังใหม่ๆเลยคนนี้พี่เจนะคะวันนี้ทำอาหารใต้มาให้หนูใครกินขนมจีนแล้วอร่อยพี่เจโบทาย่าเนาะเผื่อใครแบบหลายๆท่านไม่รู้จักแล้วก็พี่หนูเล็กเพิ่งรู้จักกันในนามของศิลปินแต่ก่อนหน้านี้เป็นแดนเซอร์ให้พี่เขามาก่อน
ตัดเน็ต
ขอบคุณพี่แยมด้วยมาแล้วนะคะขอบคุณน้องครีมน้องกายพี่เบน
ตัดเน็ตครับ บอกไม่ฟัง บอกไม่ฟัง
จริยา
อย่ามาห้ามกินไวน์วันนี้
ขอบคุณอีบอนอีเบลิกนะคะขอบคุณ
อย่ามาห้ามจะกินไวน์วันนี้ไม่ได้
น้องโฟนน้องไตเติ้ลนะคะเป็นน้องชายในค่ายเพลงที่น่ารักเสมอ
หญิง สิไม่อยากแก้วเขามาได้เด้หญิง
ของฉันค่ะ
แล้วก็ น้องจอมแพนด้าออฟฟิศที่ถ่ายงานให้พี่ในทุกปีนะคะขอบคุณพี่บวยพี่เกมพูดไปแล้วขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้หลังจากนี้สนุกให้เต็มที่ค่ะ
เธอไปกินเหล้าขาวคุณอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
มาเกิดใคร
หญิง
อ้าวขอบคุณลิลลี่ด้วย สวยไหมสวยขึ้นไหม
สวย
งั้นก็ขอบอกข่าวดีลิลลี่เลยแล้วกันนะคะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คือ
อะไรนะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่เล่นใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่วันนี้บินตรงมาจากขอนแก่นบอกอยากกินไวน์ถ้าไม่เมาไม่ให้กลับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องๆนักดนตรีวง